สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ teacher อันนะคะในรายวิชาพละศึกษาค่ะ วันนี้ teacher อันจะพาเด็กๆไป วิ่งเก็บตุ๊กตากันค่ะ วันนี้เราจะไปวิ่งเก็บตุ๊กตาใส่ตะกร้ากันนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปวิ่งเก็บตุ๊กตาใส่ตะกร้านะคะ เราไปวอร์มร่างกายด้วยกันฟังเพลงและทำท่าทางกายบริหารกันค่ะเด็กๆ
มาเถิดมา มาเถิดมา ใช้เวลาว่างให้สนุก ใช้เวลาว่างให้สบาย มาเถิดมา มาออกกำลังกาย เพื่อร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ก้มและเงยศีรษะ ตามจังหวะเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ยกหัวไหล่พร้อมๆกันนะเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ชูมือขึ้นให้เหนือศีรษะปรบมือพร้อมกันนะฟังจังหวะดีๆเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4
อ้าวตอนนี้ลุกขึ้นยืนท่าต่อไปเป็นการใช้ขา
พร้อมแล้วเรามายืดแขนยืดขาตามจังหวะ ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา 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 ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา
อ้าวตอนนี้ยกเข่าแล้วเตะขาไปแรงๆเลยนะครับเตรียมตัวไป
ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยืดแขนยืดขา ทุกส่วนของร่างกายมาออกกำลังกายเพื่อร่างกายของเรา
เด็กๆ พร้อมจะเล่นเกมวิ่งเก็บตุ๊กตาใส่ตะกร้ากับ teacher อันหรือยังคะ เรามาดูกติกาในการเล่นค่ะ ตุ๊กตามีอยู่ 1 2 3 ตัวค่ะ เด็กๆ จะต้องวิ่งเก็บตุ๊กตาไปใส่ไว้ในตะกร้าให้ครบ 3 ตัว หรือ 3 รอบนะคะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกับ teacher เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ one two three ไปค่ะ วิ่งเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งใส่ตะกร้าค่ะ ตัวที่สองใส่ตะกร้าค่ะ ต่อไปเอาตัวที่สามวิ่งลงไปใส่ตะกร้าเลยค่ะ เย้เก่งมากค่ะเด็กๆ เกมวิ่งเก็บตุ๊กตาใส่ตะกร้าสำเร็จแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมเล่นวิ่งเก็บตุ๊กตาของเราค่ะเด็กๆ ได้ดูการเล่นเกมแล้วนะคะ การเล่นวิ่งเก็บตุ๊กตาใส่ตะกร้าของเรานี้ ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อขานะคะ โดยการวิ่งเก็บตุ๊กตาและกล้ามเนื้อมัดเล็ก หรือว่ากล้ามเนื้อมือนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือช่วยในการประสานสัมพันธ์สายตาและมือเวลาเก็บตุ๊กตาใส่ตะกร้านะคะเด็กๆ วันนี้ teacher อันต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆอย่าลืมนะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ส่งคลิปวิดีโอมาให้ teacher ได้ดูก่อนนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย